สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พิซซ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องมานี่มากินพิซซ่านำกัน พี่น้องขอยบ่แปลกว่าไปข่อยจะเงิน ใหญ่โตมโหฬารจังซี่ซำนี่ก่อนเกิดมาอังกฤษใหม่ๆพี่น้องข่อย น้ำหนักสี่สิบ สี่สิบห้าสี่สิบเจ็ด ตอนนี้ สิเหลือบ่หกสิบ มากินอยู่พี่น้องแต่กินหลายบ่ได้
But
หลายบ่หลายก็ซ้ำนี่แล้ววะถาดหนึ่งผู้เดียว พิซซ่าถาดหนึ่งผู้เดียว พี่น้องมาเว้าเรื่องอันอัน วีซ่าอยู่อังกฤษต่อนะพี่น้องเนาะ ว่า ควรระวังอย่างไรเนาะ อัน เรื่องที่ต้องระวังพี่น้องยามคนเฮ็ดยามมีคนเฮ็ดวีซ่าให้เฮาพี่น้อง ต้องเบิ่งเอกสารนำเด้อพี่น้องเด้อ คือจังข่อยเนี่ย มันมีปัญหาอยู่ทางหน้า เอกสารบ่ครบ เอกสารบ่ครบแล้วก็เพิ่นก็ เพิ่นก็บ่ได้รับผิดชอบหยังตัวเฮาก็ต้องมาแก้ไขเองทางหน้าพี่น้อง เฮาต้องมาแก้ไขเองทางหน้าพี่ เพราะว่าถือผลจากเขาถือว่าผลออกจากเขาไปแล้วพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่พี่น้องเฮ็ดอยู่ไสก็สร้าง ถามหาเอกสารให้ครบข่อยก็ถามหาคือกันเด้เพิ่นบอกว่า เพิ่นเพิ่น เพิ่นสิหาให้ ฮอดมื้อฮอดยามมาเพิ่นก็บ่หาให้ข่อยข่อยก็มามีปัญหาทางหน้าอยู่นำตมพี่น้อง ข่อยว่ามันข่อยสิโตนกลับบ้านว่ามันสิถูกส่งกลับบ้าน ปัญหาอุปสรรคมากมาย สุดสิได้มาฮอดมื้อนี้พี่น้องเนาะ แต่ก็ว่า คันมาฮอดแล้วพี่น้องต้องอยู่ให้ได้นะ ต้องอยู่ให้ได้คือจังว่าเฮาอยากอยากมาอยากมาหาเงินหาทองอยากมาเนี่ยอยากมาซอยเหลือพี่น้องเนาะต้องมาสร้างครอบครัวนะ เฮาต้องอยากมาสร้างครอบครัว ซั่วข่อยสิได้มาฮอดมื้อนี้พี่น้องซื่อบ่ คนก็ดูถูกเฮานะ โอ้ย สิมีปัญญาไปได้บ่ สิมีปัญญาไปได้บ่เมืองนอกนะเมืองนางสันสิสิพี่น้องคนดูถูกเฮานะ คนดูถูกข่อยหลายนะคำนี้ แต่ข่อยก็ คิดว่าเป็นแรงผลักดันข่อยพี่น้อง คำซุมนั้น เป็นแรงผลักดันข่อยต้องสู้ ข่อยมันมีปัญหากับตมก็บอกว่า ข่อยต้องแก้ไขข่อยคิดแล้วว่าข่อย ย้ำข่อยมาจากพุ่นน่ะก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า เอกสารข่อยบ่ครบ เอกสารใบหมอข่อยบางใบใบหมอน่ะใบ ใบเด็กก็ไปตรวจอยู่โรงพยาบาลนั่นโรงพยาบาลพญาไท ข่อยไปตรวจอยู่โรงพยาบาลพญาไทบ้านมันนี่เขาจะให้ใบหมอมาสองใบเนาะ ใบหมอมาสองใบ แล้วเป็นเฮ็ดใบแท้ของข่อยหายแล้วเป็นข่อยเหลือแต่ใบอันใบเหลืองนะ เขามายืนเปิ้นมายืนเปิ้นเปิ้นก็หาได้เป็นอยู่ไสคือบ่เห็นมี เธอต้องมีสองใบนะงานเนี้ย ก็บอกว่ามีแค่นี้ ก็จะให้ข่อยไป เดินเรื่อง ใหม่ใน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 น่ะในตอมอเลยพี่น้อง ข่อยคิดพอว่า เกิดคนบ่รู้เรื่อง รู้เพราะสำใดสำหนึ่งรู้เพราะเออเอออะอะในพี่น้องก็สิบ่ผ่านนะ กับบินผู้เดียวพร้อมพี่น้อง เดินทางผู้เดียวนะ เดินทางผู้เดียวมาพออุปสรรคนี่พี่น้องอือยัง แต่เพียงแต่ข่อยว่าข่อยว่าข่อยต้องผ่านให้ได้ข่อยใจข่อยน่ะข่อยต้องไปให้ได้ข่อยต้องไปได้ ข่อยก็ต้องเฮ็ดทุกวิธีทางเนาะ นั่นน่ะ แต่สิเฮ็ดทุกวิธีทางจังใดกะคนนั้นก็ต้องตามกฎหมายของเขาจังพี่ ต้องถูกต้องตามกฎหมายของเขาต้องถูกต้องตามระเบียบของเขาที่เขากำหนดไว้ ก่อนสิเข้าเมืองเขาได้ นั่นแหละพี่น้อง พอข่อยผ่านมาแล้วพี่น้องข่อยผ่านมาแล้ว ก็ยังก็บอกพี่น้องฟังเขาทีแล้วผู้ใดไปฟังเขาทีแล้วก็ได้รู้นะว่า เขาออกผ่านมาแล้วมันบอกพ่อใหญ่ก็บอกพ่อใหญ่ว่า เขาจะอยู่เมืองนี้ได้นานเท่าที่นานที่สุดเลย บอกสินะ แล้วแต่ก่อนก่อนก่อนข่อยสิมานะพ่อใหญ่ก็ถามอยู่ว่าที่รัก เธอจะอยู่ได้ไหมอังกฤษน่ะหนาวมากนะ หนาวมากนะนั่นอันนี้อันนี้อันนั้นนะเพิ่นก็จะบอกอยู่เพิ่นถามเพิ่นน่ะได้โตนเมียนะว่าเฮาอยู่แต่เมืองร้อนเนาะ เฮาอยู่แต่เมืองร้อนเฮาจะไปอยู่เมืองหนาวได้บ่ ข่อยก็เลยคิดว่า เป็นหยังสิอยู่บ่ได้ขนาดคนเฒ่าคนแก่บ้านเขาอยู่ก็ยังบ่ตายเลย แล้วเฮาบ่ทันเฒ่าพอสิหนาวก็สิหนาวตายไปนั่นบ่ บอกเจ้าของนะข่อย ยามยางเดินทางผู้เดียวนะบอกเจ้าของนำว่า คือสิบ่ตายดอก บ่ตาย เดินทางผู้เดียวบินผู้เดียว บินครั้งแรกก็บินผู้เดียว บินครั้งที่สองก็บินผู้เดียวแต่มันมีปัญหาต่อหม้อนะพี่น้อง แล้วเราก็จึงเตือนพี่น้องว่า ผู้ใด สิเอ็ดเหตุเอกสาร พาสปอร์ตอีหยังอ่อนสิมาเมืองนอกนะเฮ็ดวีซ่ามาเมืองนอกพี่น้องยังซุมือเป็นแห่งเคร่ง ซุมือเป็นแห่งเอกสารหลายเนาะก่อนสิมาได้นะเอกสารหลาย กดนั่นกดนี่เพิ่นหลายซุมือนะผู้ใดก็สิมาก็ต้องเบิ่งให้รายละเอียดได้พี่น้องเด้อ เบิ่งรายละเอียดให้เรียบร้อยว่า มันเป็นจังไดแน่มันมีหยังครบบ่ เช็คแล้วเช็คอีกเอกสารนะ แห่งผู้ใดบ่เคยมายันมีปัญหาทั้งหน้า คันผู้ใดบ่กล้าเว้าบ่กล้าหยังก็สิสิบ่ผ่านน่ะนะพี่น้อง คันผู้ใดเว้าบ่ได้แน่เว้าเว้าได้แน่บ่ได้แน่บ่ค่อยรู้เรื่องของเขานะ บ่ค่อยรู้เรื่องของกฎหมายของเขาก็สิยากในจักหน่อยพี่น้อง หมู่เฮาก็บ่ค่อยรู้กฎหมายของเขาเป็นจังไดพี่น้องเนาะแต่รู้ว่าเป็นเคร่ง เพราะว่า ข้อยเห็นมันนะ เขาส่งคนกลับบ้านพี่น้องก็ส่งอันว่ากลับบ้านบ่ผ่านนะ บ่ผ่านนะมันนั่นเพิ่นนะเอกสารยังบ่ผ่านนะเพิ่นก็ส่งกลับบ้านนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ต้องให้ท่าไหนเด้ เดินเรื่องให้เฮาเพิ่นก็ ส่งเขากลับบ้านบ่ให้เขาเมืองเขานะ เขาก็พอมาก็ตายเจ้าของนะเขาจังเว้าได้นะเขาก็ย้าน แต่แต่บ่แม่นว่าย้านแบบบ่บ่เดินหน้าก็ บ่แม่นเว้าพี่น้องในย้านบ่แม่นเว้าพี่น้องย้านนะพี่น้องให้พี่น้องให้ระวัง ระวังเอกสารก่อนสิมาเมืองนอกเมืองหน้านะบ่ว่าจะไปเมืองใดก็สร้าง เช็คเอกสารให้ครบเกิดเกิดเพิ่นว่าอันนี้คือขาดอันนั้นคือขาดให้ให้คนที่เขาฮู้น่ะเบิ่งให้เฮาพร้อมว่า อันนั้นมันขาดอันนี้มันขาดบ่อันนั้นมันมัน มันหายบ่ เตรียมให้เรียบร้อยเลยกันเอกสารว่าหม่องสนามบินได้เพิ่นบอกว่าให้กรอกอันนั้นกรอกอันนี้ ก็ให้คนที่เฮ็ดให้เฮาได้เพิ่นกรอกให้เรียบร้อยพร้อม เพิ่นว่าบ้านเมืองนั้นก็ต้องไปกรอกนั่นกรอกนี่ก็ผู้ใดเขียนบ่ได้ก็ให้ก็ให้เขากรอกมาให้เฮาเรียบร้อยเลย เฮาก็ต้องมาเฮาบ่ต้องมาติดอยู่นำตม นะ คันเฮามาติดอยู่ตมโยโตผู้เดียวนะพี่น้อง โตผู้เดียวโตไผโตมันนะตอนนั้นน่ะถึงตอนนั้นก็โตไผโตมัน ทุกคนก็อยากผ่านออกผู้ใดก็อยากผ่านผู้ใดก็อยากย่างผ่านออกมาเร็วๆ ไม่อยากให้มีปัญหากับตมไม่อยากมีปัญหากับเรื่องเอกสารนะ ก็เลยว่า ผู้ใดสิมากอะเตรียมเอกสารเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเบิ่งเอกสารเช็คให้ดีๆดีๆนะพี่น้องเด้อ เก็บไว้ดีๆพร้อม เก็บไว้ดีๆ อย่าให้มันหายเด็ดขาดเลยเอกสารอิหยังกระซัง เก็บกระเป๋าเก็บหยังไว้ดีๆอันสิว่าของหายเขาก็เคยหายขึ้นเครื่องบินนำกันของก็หายกับเงินหาย อันนั้นล่ะ ยังก็ต้องระวังเอกสารทุกอย่างต้องเก็บไว้นำโตเจ้าของเอกสารงานย่ำมันย่ำเฮาเดินทาง สำหรับคนที่เดินทางผู้เดียวคนบ่เคยมานะพี่น้องเนาะ ก็สิห่วงหน้าพะวงหลังเข้าใจอยู่สิห่วงหน้าพะวงหลังกับ ระแวงนั่นระแวงนี่ระแวงทางหน้าว่าจะเป็นยังไงน้อนั่นน่ะนี่ ก็จะบ่ต้องอันระวังน่ะจะบ่ต้องระแวงพี่น้องระแวงหลายก็สิเฮาก็ สิลืมหน้าลืมหลังพี่น้องคันเฮาระวังระแวงหลายก็สิลืมหน้าลืมหลังก็ได้ ก็สิผิดไปหมดไปแน่ คนเฮาแฮง ระแวงหลายก็ผิดไปหมดได้ว่าต้องแบบ เฮ็ดโตสบายๆเพียงแต่เออระวังโตเนาะระวังเอกสารระวังนี่ก็พอแล้ว นั่นล่ะ จังนั้นแค่บอกพี่น้องซื่อๆบ่ต้องบ่บ่ได้บอกพี่น้องย่านเด้อบอกพี่น้องว่า ระวัง เอกสารยามสิมา สำหรับคนเฮ็ดเฮ็ดเอกสารให้เฮา ว่าเอกสารเฮาครบบ่เอกสารเฮาอันหายจังไดบ่ เช็คหลายๆรอบ นะ แล้วยามเดินทางก็ เอาเอกสารสำคัญน่ะติดตัวเฮาไว้ ย่านคนลักคนขโมยเทิงเทิงสนามบินในเครื่องบินก็มีคนลักคนขโมยด้วยพี่น้องสิบอกไว้ก่อนเพราะว่าข่อยกระโดดก็โตของมาจากของมาแล้วเรื่องเงินข่อยเคยถือขโมยเงินเทิงเครื่องบินมาแล้ว มันก็บ่แม่นความผิดของของการพวกพวกสายการบินเขานะ เพราะว่า เฮาต้องดูแลตัวเจ้าของ เฮาต้องดูแลตัวเจ้าของนำแต่เกิดว่าเฮาเห็นปุ๊บเฮาก็ฟ้าวแจ้งปั๊บณตอนนั้นเขาก็ตามให้เฮาได้ เกิดเฮาลงมาแล้วน่ะเขาบ่สามารถนำให้เฮาได้ เกิดว่า เฮาเห็นอย่างผิดปกติในกระเป๋าเฮาเนาะ สมมุติว่าเฮาวางเทิงเทิงหัวเนาะ ฟ้าวตามเลยฟ้าวเบิ่งเลยว่าเอาเธอมาจากกระเป๋าใจเนี่ยนะฟ้าวเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ล่ะบอกเรื่องพี่น้องระวังหลายๆอย่างการเดินทาง จังบอกพี่น้องว่ามาเตือนพี่น้องว่าการที่ว่าเฮาสิเดินทางเนี่ย ให้ระวังเอกสารก่อนก่อนก่อนสิมาเช็คเอกสารให้เรียบร้อยอย่าให้มันมีอันใดหายอันใดตก เพราะว่าบ้านบ้านเขาต้องการนี่หยัง ก่อนจะเข้าบ้านเขาก็ต้องการเอกสารหยังแน่ให้มันครบมันเขาบ่แม่นเขามาถามทางหน้าเฮาบ่รู้เรื่อง เฮาบ่รู้เรื่องนำเขาดอกเพราะว่าภาษาเขายามเขาเว้าน่ะเฮาฟังได้เป็นบางบางคำซื่อๆเบสแบบง่ายคำง่ายๆเฮาฟังได้อยู่กันคำ คำเอกสารเรื่องอันเรื่อง เอกสารราชการเฮาบ่ค่อยรู้นำเพิ่นปานนั้น นอกจากคนที่ว่าเขาอยู่โดนๆแล้วพี่น้องก็จังสิเข้าใจเรื่องเอกสารทางราชการมากๆนี่นะนะสำหรับคนที่มาใหม่ก็ต้องระวังและย้ำก็เดินขึ้นเครื่องบินนะพี่น้องแล้วเอาเอกสารเรื่องกับน้ำโตห้างนะพี่น้องเนาะ เรื่องสิกระเตือนพี่น้องว่าสำหรับคนที่บ่เคยมาสำหรับคนที่เดินทางผู้เดียว สำหรับคนที่บ่เคยมาเมืองนอก เอกสารใดก็ต้องสมควรระวังนะพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องเนาะจังใดก็เข้ามาเบิ่ง ขอ คิดหมองนี้พี่น้องไปได้ก็ได้เบิ่งไก่คิดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนบ่เคยมานะ จังใดก็มากินพิซซ่านำกันนะพี่น้องเนาะ กินพิซซ่านักเว้ากินไปน้ำเว้าไปน้ำพี่น้องจังใดก็ บอกพี่น้องโตๆตึงกันนะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางมานี่กันมี คันมันหนามีอย่างดีๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเนาะมีเรื่องประสบการณ์อย่างดีๆ ประสบการณ์มีดีทั้งบ่ดีก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังว่า การที่อยู่เมืองนอกเป็นจังใดการที่ เฮ็ดงานในโรงงานเป็นจังใดการที่ว่า เนาะเฮาต้องว่าเฮาต้องอยู่แบบใดนะพี่น้องเนาะนะโอเคจ้ะพี่น้องจังใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนจะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทาง ไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ กินพิซซ่าจ้ะ